ถ้าจะจับมือเนี่ยจะจับกับใครก็แล้วแต่ขอให้มันมีผลงานที่เป็นแบบจริงจังขึ้นมา
เป็นรูปธรรม
ใช่เพราะว่าในเรื่องของการพูดเนี่ยเราได้ยินมาจะกี่เดือนเข้ามาแล้วนะครับ
ใช่
อ่า
ใช่ไหมแล้วก็คนคนเสียหายเนี่ยขนาดบอกจับกันจัดจะเยอะๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยเรายังเห็นข่าวเลยยังโดนอีกเลยตอนเนี้ย
เออ
อืม
ใช่ไหม
เขาโดนหนักอ่ามันเป็นชาวงชาวบ้านก็โดนกัน
ใช่
คือตอนนี้เนี่ยมันแทรกซึมไปขนาดที่เป็นบริษัทที่เชื่อถือได้อะซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตยังมีส่งเข้ามาเลยนะ
หมดเลย
ก็คือนอกจากที่ ทางภาครัฐเนี่ยจะบอกว่าให้ประชาชนเนี่ยต้องมีความระแวดระวังแล้วก็ มีสติของตัวเอง
ค่ะ
อันนั้นคือส่วนหนึ่งที่พื้นฐานที่ประชาชนทุกคนมีอยู่แล้วแ
อืม ใช่
ค่ะ
ต่ในส่วนของเทคโนโลยีหรือระบบ
เชิงรุกอะเชิงรุกอะ
ระบบที่เขาเข้ามาเนี่ยในวงจรวิถีชีวิตของพวกเราในระบบเนี่ยทางภาครัฐมีอำนาจจะต้องจัดการให้กับพวกเราอย่างเช่นการให้บุคคลเนี่ยมีซิมอ่ะ
เออ
เท่าไหร่
เออ
ต้องชัดเจนถ้าคุณจะไปซื้อในแบบห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็ต้องระบุให้ชัดเจนชาวต่างชาติยังไง
คือถ้าเป็นบุคคลที่สุจริตชนเนี่ยเขาเวลาไปซื้อเบอร์ก็ต้องมีบัตรถูกไหมฉะนั้นเนี่ยบางคนที่แบบบัตรใบเดียวแต่ซื้อซิมได้เป็นพันเนี่ยมันก็น่าสงสัยหรือแม้กระทั่ง call center ที่แบบว่าเพราะพวกนี้มันไม่ได้โทรมาจากสวรรค์อยู่แล้ว
ค่ะ
มันมีที่มาที่ไปอ่ะ
เออ
ฉะนั้นคุณสามารถเก็บบิลค่าโทรศัพท์เขาได้อ่ะ
เออ
ทำไมคุณจะไม่รู้ว่าเอ้ยทำไมการโทรเข้าโทรออกมันดูแบบเยอะ
อืมมันแปลกประหลาด
เบอร์เนี่ยโทรออก เออ
หรือแบบถ้ามีเรื่องแล้วก็ไปตามต้นตอให้มันเจอ
หรือว่าธนาคารธนาคารอะไรอย่างเงี้ยก็อยากอยากให้เห็นว่าคนในชาติของเราเนี่ย
ใช่
มันมัน
มันเดือดร้อน
มันเดือดร้อนก็ต้องมันช่วยกันได้เพราะว่าผมเคยเจอเนี่ยในสิ่งที่ผมเข้าไปร้านสะดวกซื้อเฮ้ยทำไมผมยืนรอนานมากอ้าวชาวต่างชาติคนจีนสองคนผัวเมีย
เออ
ซื้อซิมประมาณสามสิบเบอร์
ฮะ
ก็ขายให้เขาผมก็งงอยู่ผมก็ยืนดูหลายเดือนแล้วนะเป็นปีแล้ว
เออ
ก็แสดงว่าเอ้ยไอ้ตรงเนี้ยจุดเนี้ยมันต้องชัดเจนละ
อืมใช่ต้องต้องจริงจังแล้วก็ในฐานะที่ มีอำนาจหน้าที่โดยตรงอ่ะผมว่าจริงๆในระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยทุกคนรู้ได้อยู่แล้ว
ค่ะ เออ ค่ะ
นะในระบบที่ให้บริการในเรื่องของสัญญาณในการสื่อสารต่างๆเนี่ยแล้วก็อย่างที่ใหญ่บอกในเรื่องของธนาคารเนี่ยถ้าเกิดอยู่ดีๆคุณป้าคนนี้
ค่ะ เออ
ไม่เคยถอนเลยแต่อยู่ดีเดี๋ยวสามหมื่นสี่หมื่นแสนนึงเนี่ยฉะนั้นเนี่ย
เออ
ในระบบมันน่าจะฟ้องขึ้นมาติ้งคือ
อืม
อาจจะต้องทำ เอ ไอ ขึ้นมาเพื่อตรวจจับการโอนเงินแบบผิดสังเกตกับคนนั้นๆ
เออ
ถูกไหมเพราะว่าระบบ เอ ไอ เดี๋ยวนี้ยังจำยังจับเลยว่าว่าเออเธอเป็นคนชอบพูดแบบนี้มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ใช่ป่ะ
ค่ะ อ่า
ฉะนั้นเนี่ยคนนี้เป็นคนที่นิ่งเฉยกับการเดินระบบบัญชีแต่อยู่ดีมาเกิดขึ้นเงี้ย
อืม
แล้วพวกคนอายุเยอะๆอย่างเงี้ยมันต้องผิดสังเกตฉะนั้นเนี่ยธนาคารเนี่ยต้องมีส่วนกลางในการเข้ามาอาจจะบล็อกก่อนเลย
ค่ะ
ใช่ป่ะแล้วก็ติดต่อโดยให้เจ้าหน้าที่มาสาขานั้นอะมาหาที่บ้านเขาก็ได้เพราะถ้าเกิดโทรปุ๊บก็จะกลายเป็น
ค่ะ
call center อีกฉะนั้นเอาบุคคลจริงอะมา
ค่ะ
อืม
ขนาดพวกพี่ยังคิดกันได้หนึ่งสองสามสี่เลยเนาะ รัฐบาลเขาน่าจะ
เขาคิดได้หมดแหละครับแต่ขึ้นอยู่ว่าจะทำเปล่า
จะทำหรือเปล่า
อืม
ก็อย่างที่บอกว่าทำไมมันก็จบคำนี้ว่าตอนมีอำนาจทำไมถึงไม่ทำแต่พอหมดอำนาจเห็นมาเห็นมาพูดได้หมดทุกอย่าง
รู้หมด
เออ
เราก็งงอยู่เหมือนกันอ้าวแล้วทำไมตอนมีอำนาจเขาไม่ทำวะอ๋อมันติดอยู่ครับก็เพราะมีอำนาจเหนืออำนาจแล้วก็อำนาจเชิงทับซ้อนของผลประโยชน์มันก็เลยทำอะไรไม่ได้
อ่า
อันนี้คือน่ากลัวมากเลยเราจะเห็นได้หลายคนนะใช่ป่ะ
ค่ะ
ตอนอยู่ในอำนาจหน้าที่โอ้โห แต่พอหลุดเอ้ยทำไมรู้ทุกอย่างเลย
เออ
ทำไมมีทางแก้มีนู่นนี่มีนั่นอันเนี้ยผมว่าต้องย้อนไปที่ต้นตอแห่งอำนาจก่อนนะครับ
อืม
เพราะว่าถ้ามีอำนาจแล้วใช้ไม่ถูกหรือว่าไม่ใช้หรือว่ามันมีอะไรขัดข้องหมองใจที่ทำให้ใช้ไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
อันเนี้ยมันต้องโอ้โหพูดไปก็ต้องเพิ่มองค์กรมาตรวจสอบอีกแล้ว
จริง
มันก็ใช้คนอีกใช่ไหมรู้
เออ
เออใช้เงินไป
เอาง่ายๆเราเราดูจากปรากฏการณ์เนี่ย น้องฟุตบอล
เออ
หมอนทอง
อืม
วิทยา
วิทยาทำไม
เออ
อยู่ดีๆถึงสนามแตกทำไมอยู่ดีๆคนถึงมาเ
แค่วันเดียวนะ
เออ
พราะว่าเขาเบื่อระบบ
อืม
อุปถัมภ์
เออ
เส้นสาย
อืม
ของสมาคมหรือเปล่าเกิดจากสิ่งนี้ไหมเขาเลยอยากได้ช้าง
ค่ะ
งาเผือกช้างเผือกที่แบบว่ากัดปากกัดตีถีบสู้มาจนแบบเนี้ยเขาถึงประชาชนโดยแสดงออกถึงพละกำลังในเนี้ยให้เห็นว่านี่ไง
ค่ะ
สิ่งที่เขาต้องการ
อ่า
คือไม่ใช่อะวังวนอยู่กับ
คุณคุณจะมายืนอยู่อย่างเนี้ย
กับกลุ่มคนเดิมๆอ่ะแล้วก็เรื่องเดิมๆอ่ะเบี้ยไม่จ่ายให้ตรง
อ่า อ่า
แล้วก็คนโหผมเห็นนักกีฬาที่เขาวิ่งอ่ะเขาเรียกวิ่งลอกอ่ะ
เออ
โคตรจะเก่งเลยอ่ะ นักกีฬาเขาเรียกนักฟุตบอลแบบที่เขาวิ่ง
วิ่งสะเดินสาย
เดินสายเก่งเยอะแยะทำไมไม่เอามาติดทีมชาติวะ
เออ
ก็ไม่ได้บอกว่าทีมชาติที่เป็นอยู่ไม่เก่งนะแต่เรายังเห็นเฮ้ยมันก็ยังมีคนเก่งอีกนะ
นั่นแหละก็คือสรุปของความหมายเนี่ย
เออ
อืม
อืม
ถ้าถ้าอันนี้มันคือการตื่นตัวแล้วมันคือการ ปฏิบัติการแล้วก็พัฒนาของภาคประชาชนให้ชัดเจนว่าเมื่อคุณมีอำนาจคุณต้องใช้แบบไหนแต่เราอะไม่สามารถเข้าไปก้าวก่ายในอำนาจของเขาได้ประชาชนก็เลยแสดงออกในสิ่งนี้ว่าฉันชื่นชอบแบบนี้
ค่ะ อ่า
มันมองได้สองมุมเลยนะฉันชื่นชอบแบบนี้เราเราตัดมุมอื่นว่านี่แหละเฮ้ยทำไมอะโปรโมทตรงไหนอินฟูมาโปรโมทเหรอหรือว่า
ไม่มี
ไม่อ่ะ
ไม่ใช่แต่ทุกคนมองเห็นจากสื่อแล้วเห็นว่า
นะ ดูกันเอง ค่ะ
นี่ไงเด็กมันมีความพยายามจากนี้จากไอ้รถขนขนฝันสิ่งนี้แล้วก็ทำนี้เราต้องไปให้กำลังใจ
ค่ะ อ่า
เช่นเดียวกันกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ใช่แล้ว อีกอย่างหนึ่งจะเสริมคือว่าจริงๆผมว่าคนไทยอ่ะ
อืม
อยากเห็นกีฬาไทยที่เป็นฟุตบอลไทยเนี่ยที่เป็นนักกีฬาไทย
เออ
อืม
ตอนเนี้ยในหนึ่งทีมอ่ะ ต่างชาติเต็มไปหมดเนอะมาฉะนั้นเนี่ยในมุมของของคนไทยนะ
เออ อ่า
ยังไงอ่ะโดยเบื้องลึกเขาก็อยากจะส่งเสริมคนไทยที่อาจจะไม่ต้องเก่งกับ นักกีฬาต่างประเทศก็ได้แต่
ค่ะ
เอามาแข่งในเมืองไทยเนี่ยแหละไอ้เจ็ดสิบเจ็ดกว่าจังหวัดเนี่ยลุยกันให้มันเลยเอานักเตะไทยแล้ววันหนึ่งจะไปเตะต่างชาติก็ของคนไทยเนี่ยแพ้ แต่แพ้ด้วย สุดของความสามารถก็ทุกคนรับได้นะผมว่านักเชียร์ก็รับได้
อืม
ถูกไหมก็ในเมื่อเราสุดแล้วนี่คือคนไทยทั้งหมด
ค่ะ เออ
ถูกป่ะ
ค่ะ
ก็ในเมื่อวันนี้เราสู้เขาไม่ได้ญี่ปุ่นเรายังแพ้เขาด้วยนั่นเฮ้ยปีหน้าเอาใหม่เอาคนไทยดันใหม่เออมันจะมีแรงขับ
อืม
ไม่งั้นก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเดี๋ยวก็เอาคนนู้นคนนี้มาอย่างเงี้ยแล้วมันก็สารวนแบบ
อืม ไม่จบเนาะ
ใช่แล้วนัก
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งผู้บริหารเนี่ยวังวนอยู่กับเรื่องเดิมๆคนเดิมๆไม่รู้มันประเทศชาติเจ็ดสิบกว่าล้านคนทำไมมันต้องมีคนอยู่แค่นี้วะ
เออเออ
ถูกป่ะ
คือพลังทั้งหมดอ่ะ <laughs> มันขึ้นอยู่กับประชาชน
ค่ะ
ถ้าเราอยากจะได้แบบไหนนะแล้วประชาชนเข้มแข็งอย่างที่ทุกคนน่ะนักการเมืองหรือว่าใครก็ตามชอบว่าประชาชนเป็นผู้เลือก
เออ เออ
แต่พอได้อำนาจของผู้เลือกมาแล้วนะกลับไม่ใช้ตามนั้น
อืม ค่ะ
มันเลยทำให้ประชาชนผิดหวัง
เออ
แล้วมันก็ไม่มีภาคประชาชนอย่างแท้จริงทุกอย่างมันก็ถูกแพ็กกาวอะไรต่างๆคนที่คิดดีทำดีสุดเนี่ยเวลาถ้าสมมติไปขัดผลประโยชน์ก็จะโดนบี้ให้ตาย
อืม เออ เออ
เราก็จะอยู่สังคมเนี้ยจนผมคุยกับตัวเองแล้วก็บอกเขาลูกว่าเฮ้ยสุดท้ายเนี่ยรุ่นป้าอาจจะไม่ทันในสิ่งที่เห็นเพราะเมื่อตอนป้าเด็กๆก่อนจะเลือกตั้งป้าก็เคยได้ยินในสิ่งที่ว่าการซื้อเสียง
ค่ะ เออ
ซื้อสิทธิ์การได้รองเท้าข้างหนึ่ง
ขายเสียง
เออ
และถ้าได้จะให้รองเท้าอีกข้างหนึ่งเอาถนนไปครึ่งหนึ่งก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ปัจจุบันมันก็ยังเป็นอยู่ดังนั้นก็ต้องฝากความหวังแต่ทำไมเราถึง
อืม
action ในวัยสี่สิบกว่าเนี่ยก็เพราะว่าเราไม่อยากให้มรดกบาปพวกนี้ ส่งต่อไปให้กับลูก
เออ
เพราะว่าถ้าไม่นั้นอ่ะลูกเราอ่ะประสบการณ์ชีวิตมันน้อยกว่าเพราะเขาได้รับความสะดวกสบายมาในส่วนหนึ่งแล้ว
อืม ค่ะ
เขาจะยิ่งแย่มากกว่าเราเพราะจะถูกคนโกงคนที่มี
เออ
ทิกกี้อ่ะ
อาเออค่ะ
เข้ามาครอบงำได้
แล้วช่วงนี้ก็เห็นได้ชัดอยู่แล้วในการสร้างกลโกงที่เรียกว่าเขาเรียกว่ายุค ห้าจี อ่ะ
เออ
ไม่ต้องไปเป็นถึงนักการเมืองเดี๋ยวนี้กลโกงระหว่างซื้อขายกันยังเออมันก็ย้อนกลับมาสแกมเมอร์
ค่ะ
คิดดูแสดงว่าคนมันเขวมากซะจนไม่มีที่พึ่งในเรื่องของความเป็นจริงว่าอะไรคือเรื่องจริงอะไรคือเรื่องปลอมแหละ
เออ
ใช่ป่ะสามารถที่เราเอาบอกบาทหนึ่งเนี่ยเอาห้าหรือห้าร้อยบาทจะไปแลกได้ล้านหนึ่งอ่ะแล้วแค่แต่งตัวขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
มันมันโอ้โหสังคมมันไปถึงขนาดนั้นแล้วอ่ะ
ค่ะ
อืม
ฝากไว้ด้วยนะคะ
ครับเนี่ยประมาณนี้ก็ฝากไว้อะครับอืม
อืมค่ะอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันค่ะปราสาท
ตัดเหลือกี่นาทีเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปบรรจงได้
<laughs> ยาวๆไปซอยได้นะ
ตาควายอ่ะล่าสุดเห็นบอกว่าเป็นกำบังของทางนู้นไปแล้ว
เราก็ไม่อยากจะคุยอุตส่าห์เลี่ยงมาเรื่องสแกมเมอร์แล้วก็มาเลี่ยงมาอันนี้นะก็ปราสาทตาควายกันที่เขาบอกว่าหนึ่งต่อห้าหมื่นมันคือประเทศแล้วก็เป็นพื้นที่ของประเทศไทยแต่ในเมื่อประชาชนน่ะเห็นสิ่งที่หน่วยงานมีอำนาจ
เออ ค่ะ อืม
กลับบอกว่า
ค่ะ
มันต้องยอม
เออ
ผมก็เลยไม่รู้จะยังไงเราภาคประชาชนมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
เออ
เราจะไปแสดงพลังออกมันก็ไม่ได้
เออ
เพราะมันก็จะผิดกฎนู่นนี่นั่น
เออ
ดังนั้นสิ่งเดียวนั่นก็คือถ้าพูดแบบเอาแบบสะดวกเลยนะ ปล่อยไปตามยถากรรม
หรอ
เมื่อผู้นำเป็นอย่างนี้
เออ
เราก็ต้องยอมรับมันเป็นอย่างนี้
โอ้
แต่ถ้าเราพูดถึงหลักการถ้าคุณไม่ยึดหลักในสิ่งที่ว่า แผ่นดินเป็นของประเทศ
ค่ะ
ไม่มีผู้ใดจะสามารถลุกลานเราได้ถ้าลุกลานเราจะตอบโต้อย่างเด็ดขาดและฉับพลัน
คือ
ประชาชนทุกคนจะรวมใจเป็นหนึ่งแล้วจะทำสิ่งสัญญาว่าฉันคือคนของไทยประเทศไทย
อืม
จะเข้าไปดำเนินการเอง
ค่ะ
ก็เหมือนกับที่เกาหลีใต้ทำอ่ะ
ค่ะ
ใช่ป่ะ เขา
take action เลย
เขาอยู่ไกล
เออ
เขาก็โดนเหมือนเรานะ
ค่ะ
ในเรื่องทั้งค้ามนุษย์เรื่องเงินนู่นนี่นั่นเขามาแป๊บเดียวเขาฟันชวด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 ได้เรื่องแต่ของเราเนี่ยใกล้มากไป
เออ
ก็เข้าสุภาษิตใกล้เกินกินหนาแล้วสุดท้ายเนี่ยวนไปวนมาจับมือแกะ
เออ
พอจับมือแล้วปุ๊บเอ้าเราไป search ดูเลยคำว่าปราสาทตาควายมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวของไทยมาก่อน
เออ
ขึ้นเลยมรดกเที่ยวนู่นนี่นั่นวันนี้เฮ้ยรอบปราสาทเป็นของเราเหมือนไอ้ใหญ่ซื้อบ้านแล้วก็เดินกันได้แต่สวนแต่ห้ามเข้าบ้านอ่ะ
เออ
มันมันตลกมะ
แล้วยังไงพี่เราก็ต้องรอทางการเขาไป
ก็ก็อย่างเดียวไงเราก็ก้มหน้าก้มหน้าไป
take action มาหรอ เอออ่ะรอดูว่าจะ
แต่อย่างน้อยอ่ะผมแค่บอกไว้ว่าทหารและประชาชนเนี่ยได้เสียสละเลือดเนื้อ
คือ
อืม
ชีวิตความเจ็บปวด ให้กับพื้นที่แห่งนี้
ค่ะ
ใช่
ไม่ต้องไล่ไปถึงอดีตเพียงแค่เปิดสงครามที่เขาลุกลานเราในครั้งนั้นเราเสียประชาชนคนในชาติไปที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ เป็น ยี่สิบสามสิบ คน
ค่ะ
รวมถึงทหารอีกสิบกว่าราย
อืม
ผมว่ามันมากพอ
อืม
ที่ทุกคนเนี่ยจะต้องคิดแล้วแล้วว่าสิ่งที่เขากำลังจะทำอยู่เนี่ยเขาต้องทำเพื่อใคร
อืม
ก็
ความสงบสุขบางครั้งเกิดได้เนี่ย
ดูอะ
จากความรุนแรง
ค่ะ
เพื่อกำลาบ
อืม
เหมือนคนเกเรเราจะจัดการยังไง
อืม
มันก็มีหลากหลายรูปแบบแต่เนี่ยมันเกเรด้วยแล้วมันก็มีความแปลกประหลาดในเรื่องของคนของเราไป ไปช่วยโอไปช่วยโออ่ะเหมือน
สู่เอีย
หรอ
เหมือนวันนี้วันนี้ดูดูดูเขากำลังขึ้นแฮชแท็กกันหมดเลยใช่ป่ะที่พอเริ่มรบวันแรก
พ่อแม่แล้วเนี่ยเนี่ย
เออ
หกชั่วโมงแรกมีคนโทรไปบอกให้หยุด
เออ
ให้แม่ทัพหยุดอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยเราก็ต้องมองว่าเอ้ยเราจะ เราจะปล่อยไปอย่างนี้เหรอ
อืม
ประเทศเป็นของเขาเหรอประเทศไม่ใช่บริษัท
ค่ะ
แผ่นดินไม่ใช่ทรัพย์สินของบริษัท
อืม
มันเป็นของคนในชาติฉะนั้นคุณได้รับเกียรติในการเลือกเข้ามาแล้วเนี่ยคุณต้องดูแลทรัพย์สินไม่ใช่คุณไม่ได้สร้างจากกงสีคุณไง
ค่ะ เออ
ใช่ป่ะมันจะขายหรือกูจะทอนหรือกูจะนี่มันแล้วแต่นั้นบริษัทคุณจะเจ๊งก็เจ๊งไปต่อต่อต่องานไปแต่นี่คือแม่งทั้งประเทศ
ค่ะ
แต่เรามอง
อืม
มองเป็นว่าเอาแค่หลักการของประชาชนนะไม่ต้องมาวิชาการอะ
อืม
ในมุมมองของประชาชนก็มีแค่นี้สั้นๆก็คือ
อืม
เมื่อเป็นที่ของเรา
ค่ะ
เราไม่ได้ลุกลาน แต่ถ้าเขามาเอาที่ของเราเราก็ต้องจัดการเอาคืน
เออ
มาแรงเราก็แรง
อืม
แค่นี้ครับ
เท่านั้นนะ
อืม
พี่
ก็ ก็นั่นแหละที่ดินหลวงอ่ะ
อืม
ยังทวงกับประชาชนไทยที่เขาหากินยังแทบเลือดตาแทบจะฟ้องร้องกันกับแผ่นดินที่ต้องตกไปอยู่สู่ประเทศอื่นที่เป็นเพื่อนบ้านที่ไม่ใช่เนี่ย
ค่ะ
อันนั้นยิ่งต้อง action มากกว่า